ว่ากันว่าในหุบเขาเชียงราย มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนเรื่องเล่า ซึ่งไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อในยามค่ำคืน บ้านห้วยนางนอน หมู่บ้านที่มีเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังขึ้นทุกคืนเดือนดับ ใครได้ยินเสียงนั้น หากหันกลับไปมอง จะไม่มีวันได้กลับมาอีกเลย อิทชายหนุ่มนักทำสารคดีเดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อบันทึกเรื่องราวตำนานพื้นบ้านที่ชื่อว่านางนอน แต่ในคืนแรกที่เขาพักอยู่ที่บ้านหมอพันธุ์ เขากลับได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เรียกชื่อเขา ชื่อจริงที่ไม่มีใครในหมู่บ้านรู้ จากเสียงร้องแผ่วเบา กลายเป็นเสียงกระซิบที่ดังในหัว ทุกครั้งที่เขาหลับตา ภาพของหญิงสาวผมยาวในผ้าซิ่นลายเก่าก็ปรากฏขึ้น เธอคือแพร หญิงที่ตายอยู่ในลำห้วยเมื่อร้อยปีก่อน วิญญาณของเธอยังรอคนรักที่จากไป และในคืนที่อิทหันกลับไปมอง เขาก็กลายเป็นคนที่นางเลือกให้มาแทน คืนแล้วคืนเล่า เสียงนั้นตามหลอกหลอน จนความกลัวเริ่มกลายเป็นความสงสาร และความสงสารนั้นกลายเป็นความผูกพันจากอดีตชาติที่เขาไม่อาจหนี เพื่อปลดปล่อยนาง เขาต้องกลับไปที่ห้วยในคืนเดือนดับสุดท้าย เพื่อเผชิญหน้ากับเงาที่รอคอยมานับร้อยปี และผูกพันธะสุดท้ายด้วยไฟและคำลาของความรัก นี่คือเรื่องจริงของเงาหลังห้วยนางนอน เสียงร้องที่คนทั้งหมู่บ้านยังได้ยินในสายลมยามค่ำคืน เสียงที่อาจไม่ได้หลอกหลอน แต่ร้องเรียกให้ใครบางคนกลับมา